สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้องนีเวียลูกบุญธรรมเสี่ยเต้ยกราบพ่อคณะแม่พี่เจ๊อ๋อรวมเคลื่อนศพวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าบ่ายวันนี้เตรียมพิธีฌาปนกิจเสี่ยเต้ยห้าสิบล้านหรือนายสมภารสุรัญญกุลอดีตสามีเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านโดยเตรียมเคลื่อนร่างของเสี่ยเต้ยจากบ้านไปเผาที่วัดบ่ายนี้ขณะที่เจ๊อ๋ออดีตภรรยาขนเครื่องดื่มมาช่วยงานศพหนึ่งคันรถกระบะบ่ายวันนี้จะมีพิธีฌาปนกิจเสี่ยเต้ยซึ่งเจ๊อ๋อจะเดินทางมาร่วมงานโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านของเสี่ยเต้ยบ้านคำบอนจังหวัดอุดรธานีญาติและครอบครัวได้เลี้ยงเพลพระและเตรียมเคลื่อนร่างเสี่ยเต้ยไปที่วัดป่าบ่ายโมงขณะที่แม่และพี่สาวของเจ๊อ๋อเดินทางมาถึงบ้านเสี่ยเต้ยแล้วส่วนเจ๊อ๋อจะเดินทางไปที่วัดเคาะลงบอกอดีตสามีขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันพร้อมส่งดวงวิญญาณเป็นครั้งสุดท้ายผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางครอบครัวของเจ๊อ๋อผู้ดูแลน้องนีเวียวัยสี่ขวบลูกบุญธรรมของเสี่ยเต้ยได้อุ้มน้องนีเวียมาเคารพศพพ่อแล้วทั้งนี้หลายคนจับตาว่าวันนี้จะมีการเปิดพินัยกรรมของเสี่ยเต้ยต้องดูว่ามรดกทั้งหมดของเสี่ยเต้ยจะมอบให้กับใครกันบ้างขณะเดียวกันญาติได้เปิดเพลงใจสารภาพร้องโดยก๊อตจักรพันธ์ซึ่งเป็นเพลงที่เสี่ยเต้ยชอบมากด้วยตลอดทั้งงานศพขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ